ดวงเมืองไทยในเดือนตุลาคม 2567 ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel ก็อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์นะครับ หรือว่าหมอแมนพลังเลข วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวคอนเทนต์ ใหม่นะครับ ที่หมอแมนอยากจะนำเสนอนะครับนะก็อย่างน้อยๆเนี่ยนะเรามาเช็คกันสักนิดนึงนะครับ นอกจากข่าวสารบ้านเมืองนะครับ การวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ ตามเขาเรียกว่าเหตุปัจจัย ข้อเท็จจริง หรือว่าแฟกต์นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะ วิเคราะห์ความเป็นไปนะครับ ผ่าน ในเรื่องของโหราศาสตร์ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกในการเสพข่าวเสพสื่อนะครับ แล้วก็ เราก็มาเขาเรียกว่า ศึกษานะครับ ความเป็นไปของดวงดาวนะผ่าน ข่าวสารบ้านเมืองของเราเนี่ยมาดูซิว่ามันมีความสอดคล้องกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่า เดี๋ยวสิ่งที่ หมอแมนทำนายไปเนี่ยพยากรณ์ไปเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า มันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าโหราศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย นะครับสามารถเอามาทายเหตุการณ์บ้านเมืองได้หรือไม่นะครับนะก็จะ เขาเรียกว่ามีหลายๆเรื่องเนาะที่นำมาพูดกันนะครับ คราวนี้สิ่งที่จุดประเด็นเลยที่อยากมาพูดเนี่ยเพราะว่า หมอแมนดูข่าว ใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสักแบบจริงๆตั้งแต่เดือน2เดือนที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งเรื่องของอุทกภัยนะครับ น้ำท่วมนะครับ แล้วก็เหตุเพศภัยที่มันไม่น่าจะเกิดนะครับ อย่างเช่นเรื่องของรถบัสทัศนศึกษาเองอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆอ่ะไอ้ข่าวพวกนี้คือมันมีตลอดอยู่แล้วล่ะ แต่มีเรื่องเล็ก ที่อาจจะมองเป็นเรื่องเล็กเนาะ ความสูญเสียมันน้อย ก็อาจจะไม่ได้เป็นข่าวดังนะครับ แต่จริงๆมันเกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับ คราวนี้ก็เลยมาลองวิเคราะห์ เอ๊ะ มันเกิด อะไรขึ้นเนาะประเทศเราช่วงนี้นะครับ ก็ในฐานะที่เป็นโหรเป็น เขาเรียกว่าเป็นนักโหราศาสตร์ ก็อดไม่ได้นะที่จะนำดวงเมืองไทยเนี่ยลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ วันนี้เรามาแบ่งปันกันสำหรับผู้ที่สนใจแล้วกัน นะครับ หมอแมนก็เริ่มที่จะเช็คเนาะ เริ่มจากการที่ว่าตัวเองไปเที่ยวนะ ตอนนั้นเนี่ยจังหวัดน่านนะ เมื่อประมาณสัก สองเดือนเกือบ3เดือนที่แล้วเนาะ ไปเที่ยวจังหวัดน่าน ก็คราวนี้ไปเที่ยวเนี่ยก็สวย น่านสวยมากๆเลยนะครับ ไปดูหมอกนะครับ ช่วงหน้าฝน ภูเขาต้นหญ้าเนี่ยเขียวชอุ่มเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ โดยปกติก็เป็นคนที่ชอบเที่ยวนะ ป่าเขาลำเนาไพรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไปเที่ยวจังหวัดน่าน โอ้โห สวยมากติดใจ ก็กลับมาเนี่ยนะครับ กลับมาช่วงปลายเดือนสิงหาคม แล้วก็มีแพลนที่จะไปอีกนะครับ มีแพลนจะไปอีกช่วงประมาณสักแบบ ช่วงสักกลางเดือนนะกันยายนอะไรเงี้ยแต่พอมันรู้สึกเอะใจเนาะรู้สึกเอะใจแล้วก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวเช็คดูซะหน่อยเพราะว่าฝนเนี่ยมันเริ่มที่จะหนาเม็ดเนาะ ก็เลยเช็คดวง นะดวงดาวในโหราศาสตร์เนี่ยดูว่ามันเป็นยังไงมันไปได้ไหมปรากฏว่า ดวงดาวไม่ค่อยสู้ดีนะครับดาวที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ย นะมันไปตกอยู่ในภพอรินะครับก็แสดงว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่มันติดขัดเนาะ ก็เลยดูซิว่าเอ๊ะเดี๋ยวรอวันที่ดาวเนี่ยเขาเข้าสู่ตำแหน่งอริเนี่ยว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่นะโดยคำพยากรณ์เนี่ยหมอแมนกะว่า มันอาจจะมีน้ำท่วมก็ได้นะครับ ปรากฏว่า หลังจากหมอแมนกลับมาครับก็ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์เดียวนะไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำจังหวัดน่านน้ำท่วมเลยนะครับ ท่วมหลายอำเภอเลยนะ <laughs> ก็ เลยรู้สึกว่า ดีนะที่เราดูดาวก่อนเนาะเราก็ไม่ได้เผลอไปในช่วงนั้น นะครับ แล้วคราวนี้ก็เลยดูต่อว่าเอ๊ะถ้าเราจะไปเนี่ยมันต้องเป็นช่วงไหนปรากฏว่าดูจากดวงดาวแล้วเนี่ยน่าจะไปได้นะครับก็คือช่วงปลายเดือนกันยายนเนาะ ช่วงปลายเดือนกันยายนจะดีขึ้นนะครับ ดาว ที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยนะครับโคจรดีขึ้นแต่มันยังไม่พ้น ขีดอันตรายนะครับมันยังไม่ไปถึงจุดที่มันสามารถวางใจได้เพราะว่าดาวดวงนี้มันเป็นดาวตัวแทนภาคเหนือด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวัด น่านเองนะครับเกิดเหตุไปแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าจังหวัดอื่นเนี่ย จะไม่เกิดเหตุนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ชะลอไว้ก่อนหรือบางทีเนี่ยอาจจะมา เกิดที่จังหวัดน่านเหมือนเดิมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยชะลอไว้ก่อนเนาะพอชะลอเสร็จปุ๊บนะครับปรากฏว่าคือที่น่านเนี่ยโอเคแล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาแล้วเรื่องน้ำท่วมน้ำอะไรดีขึ้นหมดเลยปรากฏว่าไปเกิดที่เชียงราย นะครับหนักเลยนะครับ เชียงรายหนักเลยจริงๆตอนนั้นน่ะดวงดาวอ่ะก็ยังอยู่ในภพอริอยู่นะครับนะไปเกิดที่เชียงราย เสร็จแล้วเนี่ยพอเชียงรายเนี่ยนะหมอแมนก็บอกว่า ดูดวงดาวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแป๊บหนึ่งเนาะแต่ยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายอ่ะนึกออกไหม เพราะจังหวะที่ดาวที่เกี่ยวกับน้ำนะครับนะ เฉลยแล้วกันนี่ก็คือดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับน้ำและก็เกี่ยวกับภาคเหนือนะครับ พอดาวศุกร์เนี่ยนะโคจรเข้าเล็งลัคนาดวงเมืองเนาะ ปรากฏว่ามันเป็นเกษตราธิบดีครับ แต่มันก็เป็นพินทุบาท แปลว่าดวงแตกดวงร้าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าปัญหามันยังมีอยู่นะมันยังมีเหตุที่ทำให้เสียทรัพย์ มันยังมีเหตุที่ทำให้เสียในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูในภาพรวมเนี่ยนะดาวศุกร์เนี่ยในปีนี้ดาวศุกร์ตกบริวาร บริวารก็แสดงว่าผู้คนในประเทศเนี่ยประชาชนนะครับ ตกพินทุบาทแสดงว่าเดือดร้อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ดูยาวไปอีกว่าเมื่อไหร่นะครับที่จะหมดนะครับปรากฏว่าเดี๋ยววันที่16เนี่ยครับดาวศุกร์ดวงนี้ก็จะโคจรเข้าสู่ภพมรณะของดวงเมือง สิ่งที่อยากจะเตือนสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่ารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่หนัก ที่สุด ของปีนี้นะครับ หนักที่สุดของปีนี้เลยนะครับก็คือช่วงตั้งแต่วันที่16ตุลาคมนะครับ16ตุลาคมนะครับกินเวลานะครับไปถึง9พฤศจิกายน นะครับ9พฤศจิกายน ก็ ตุลาปุ๊บ3อาทิตย์นะ3อาทิตย์3สัปดาห์ที่ จะมีเกณฑ์ ที่รุนแรงนะครับ คราวนี้ หมอแมนคิดว่าโดยลักษณะแล้วเนี่ยมัน อาจจะไม่ใช่เป็นแบบน้ำป่าแล้วนะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะที่ว่า แม่น้ำลำคลองเนี่ย สูงจนเอ่อ ท่วมพื้นที่นะครับ แล้วก็ ฝนจะตกเยอะฝนจะตกหนักนะครับ เขื่อนต่างๆนะครับก็ จะ เขาเรียกว่ากำลังในการแบบต้านน้ำนะรับน้ำเนี่ยจะไม่ไหวแล้วนะครับก็ต้องปล่อย น้ำออกมานะครับ ดูตามดาวนะอันนี้ดูตามดาวนะครับเพราะว่า ไม่ใช่คนที่ รู้ในเรื่องของ ระบบ พวกนี้ของบ้านเมืองสักเท่าไหร่นะครับ ดูตามดาวล้วนๆ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับเข้าไปสู่ภพมรณะของลัคนาดวงเมือง แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับเข้าไปที่ราศีพิจิกธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวศุกร์ก็คือธาตุน้ำนะครับ ตกเป็นประเกษตร แล้วก็เป็นมรณะของลัคนาดวงเมืองประเกษตรก็แปลว่าไม่สมบูรณ์ ดวงดาวตกเข้าสู่ภพมรณะแสดงว่าเสียหายนะครับเหมือนดวงคนอะ ไปตกภพมรณะแสดงว่าเจ็บป่วยนึกออกไหมเจ็บป่วยหรือ ตายจากหรือเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เดินทางไกลใช่ไหม แบบนี้เหมือนกันนะครับดาวศุกร์นะครับเข้าสู่ภพมรณะของดวงเมือง แล้วก็อยู่ในราศีธาตุน้ำด้วยแสดงว่าเกิดเหตุ ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องน้ำ อาจจะทำให้เสียทรัพย์อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับถิ่นฐานนะบ้านช่องบ้านอยู่ไม่ได้ อะไรแบบนี้น้ำท่วมบ้าน นะครับ มันกินเวลา3สัปดาห์นะครับก็คือตั้งแต่16ตุลาคมนะครับยาวไปถึง9พฤศจิกายนโดยประมาณ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับแน่นอนนะครับ ไม่รู้ละ เราอาจจะมี ระบบเตือนภัยหรือว่า มีการตักเตือนนะครับ จากเจ้าหน้าที่จากเพจต่างๆใน Facebook หรือจากในสื่อในข่าวทีวีอะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็ถือว่า หมอแมนมาเช็คให้อีกทีนึงแล้วกันว่าแนวโน้มมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยการคาดการณ์ น้ำเนี่ยในข่าวเนี่ย ส่วนตัวก็ยังไม่ได้เห็นนะครับว่าเขาจะคาดการณ์ไปถึงช่วงเดือนไหนเดือนไหนอะไรยังไงหรือเขาอาจจะมีแต่ว่าหมอแมนไม่ได้ดู ก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าในทางโหรแล้วเนี่ยพอดูดวงดาวที่เป็นลักษณะนี้นะครับดาวศุกร์ไปเนี่ยตกมรณะนะครับเป็นประเกษตรนะครับเล็งกับมฤตยูนะครับมฤตยูแปลว่าภัยอาเพศนะครับมฤตยูกับดาวศุกร์นะครับก็หมายถึงเรื่องอุทกภัย แล้วก็ดาวพระเกตเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะด้วยเล็งกับพฤหัสบดี มันจะท่วมวัดด้วยนะครับ หมอแมนมองว่าจะท่วมวัดจะท่วมสถานที่สำคัญทางศาสนา นะครับแล้วก็เราจะมีการ สูญเสียเกี่ยวกับพวก อาจจะเป็นโบราณวัตถุบางอย่างนะครับหรือโบราณสถานจะถูกทำให้เสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเหตุภัยพิบัติเนาะขออนุญาตพยากรณ์ไว้ให้ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นคำเตือนไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดท่านใด มีความเชื่อนะครับหรือพอที่จะ ป้องกันได้ ป้องกันเหตุก่อนนะก่อนที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับก็อยากให้ทำ นะฮะ เพราะนั้นนี่คือในเรื่องของดวงดาวเนาะที่มองเห็นนะครับ เรามาดูที่ดาวพุธกันบ้างนะครับเนื่องจากว่าดาวพุธเนี่ยเขาก็เป็นดาวที่เดินเร็วมากๆเนาะ ดาวพุธเองเนี่ย จะเดินย้ายเข้าไปสู่ราศีพิจิกในภพเรือนมรณะในวันที่24ตุลาคม นะครับ ตอนนี้เนี่ยเล็งลัคนาราศี นะครับเมษซึ่งเป็นลัคนาดวงเมืองเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ เหตุการณ์ต่างๆนะครับเวลาเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะจะถูกขยี้จะเป็นกระแสที่โด่งดังนะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องเล่าจาก The Ghost นะครับ แผ่ขยาย ไกลมาจนถึงการออกโหนกระแสเลยนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่คนโซเชียลเนี่ยเล่นกันมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำของทำคุณไสยการขโมยดวงเรื่องหมอดูนะครับหรือแม้กระทั่งหลายท่านที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับก็จะแรงมากๆนะครับ หรือแม้กระทั่งข่าวของร้านทองนะครับร้านทองร้านดัง นะที่มีประเด็น เรื่องของมีลูกค้าที่เขาเสียหายเนาะซื้อทองไปแล้วไม่ตรงปกเอาทองไปขายแล้วไม่ได้สตังค์น้อยอะไรพวกเนี้ยก็มีการฟ้องร้องกันไปก็เป็นการขยี้กันแบบยาวนานเลยข่าวดังมากนะครับสังเกตว่าตอนนี้อะไรที่มันเป็นข่าวแบบเป็นข่าวดังขึ้นมาจะถูกขยี้นะครับอยู่บนหน้าสื่อเนี่ยหลายวันเลยนะครับ นะก็จะเป็นแบบลักษณะนั้น เดี๋ยววันที่24เนี่ยดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพมรณะเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนะครับนะ ข่าวต่างๆให้ระมัดระวังการบิดเบือนนะครับ ระมัดระวังในเรื่องของ fake news นะครับระมัดระวังนะในเรื่องของแบบการเสพข่าวโดยที่ไม่มีวิจารณญาณและจะทำให้เข้าใจผิดได้ พุธมรณะอีกนัยหนึ่งก็คือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบอย่างฉับพลัน แสดงว่าจากทีแรกที่ข่าวอะไรที่มันกำลังดังๆเป็นกระแสอยู่ดูอยู่ดีๆก็มีข่าวใหม่เข้ามาแทนที่แบบปุ๊บเลยนะครับนะก็คือเข้ามาแทนโดยฉับพลัน มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งมรณะมันแปลว่าการสิ้นสุดของสิ่งหนึ่งแล้วมันเป็นการเริ่มต้นของสิ่งหนึ่ง นะครับหมอแมนเดาว่าบางทีอาจจะเป็นข่าวเรื่องน้ำก็ได้นะครับเรื่องอุทกภัยนะครับที่จะมาแทนที่ในหลายๆเรื่องดราม่าที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหนี่คือสถานการณ์ที่มันสอดคล้องกัน นะครับคราวนี้เนี่ย เรามาดูดาวอาทิตย์นะครับซึ่งก็เป็นดาวที่ต้องดูเนาะนะเป็นดาวที่ในดวงเมืองเนี่ยถูกวางไว้นะครับให้ทับลัคนาราศีอยู่ คราวนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับจะยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยในวันที่17ตุลาคม ตรงนี้นะมันจะส่งผลในเรื่องของการใช้อำนาจ ผู้คนที่มีอำนาจนะครับท่านที่มีอำนาจนะครับก็จะเขาเรียกว่ามีบทบาทมากขึ้นสามารถที่จะใช้อำนาจ ของตัวเองเนี่ยเพื่อสั่งการนะได้อย่างรวดเร็วกระชับมากขึ้น นะครับได้อย่างเขาเรียกว่าเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นแต่ณตอนนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ในภพอริแสดงว่าใครที่นะเป็นผู้นำเนี่ยหรือมีอำนาจเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะใช้อำนาจได้อย่างเต็มที่นะครับมันยังติดนะติดในเรื่องของอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของนะ อะไรบางอย่างที่มันพันแข้งพันขาอยู่ยังไม่สามารถที่จะใช้อำนาจได้อย่างคล่องตัวนะครับ การใช้อำนาจเนี่ยมันไม่ได้ว่าเราอย่าไปมองในเรื่องที่ไม่ดีเนาะการใช้อำนาจในทางที่ถูกการใช้อำนาจในทางที่ผิดนะครับมันมีหลายอย่าง เพราะนั้นตอนนี้นะครับอาทิตย์เป็นอริเขายังไม่ได้มี power นะครับที่จะเป็นผู้นำหรือว่าจะสั่งการได้แต่หลังจากวันที่17ตุลาคมดาวอาทิตย์ โคจรเข้าเล็งลัคนาราศีดวงเมือง นะครับ ก็จะถือว่ามีบทบาทผู้นำจะมีบทบาทขึ้นมาผู้นำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่สูงสุดหรือเป็นผู้นำในองค์กรยิบยิบย่อยๆเล็กๆน้อยๆ จะมีบทบาทขึ้นมาจะสามารถต่องานกันได้นะครับจะมีคนนำ นะจะอะไรที่มันแบบนะยังไม่ได้แบบกระเตื้องขึ้นมาเท่าที่ควรหลังวันที่17ตุลาคมก็จะกระเตื้องขึ้นมานะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเรื่องข่าวคราวอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ขอลงลึกมากให้ อีกเรื่องนึงนะครับที่จะพูดถึงก็คือว่าใน หลายๆครั้งเนาะที่ดาว2ดวงนี้เขาโคจรมาสัมพันธ์กันเมื่อไหร่หลายๆครั้งหลายๆรอบหลายๆเดือนเลยนะครับหมอแมนมักจะทำคลิปเนี่ยลงนะครับเพื่อที่จะมาเตือนนะทุกคนเตือน FC ต่างๆนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า คลิปค่อนข้างเยอะไปทำดวงรายเดือนรายเยอะแยะเลยนะครับก็ เรื่องของดาวย้ายจะน้อยลงแต่ปรากฏว่าเขาก็สำแดงเดชนะครับ นั่น หมอแมนกำลังพูดถึงดาวอังคารกับดาวเสาร์นะครับ อังคารกับเสาร์เนี่ยเขาตรีโกณกันเขาทำมุมตรีโกณกันนั่นคือสัมพันธ์กันในเชิงมุมของดวงดาวปรากฏว่าอังคารเนี่ยก็ไปทับมฤตยูเดิมของดวงเมือง อังคารกับมฤตยูก็เป็นดาวคู่อุบัติเหตุนะครับนะก็คืออังคารจรไปทับมฤตยูเดิมนะครับส่วนมฤตยูจรตอนนี้ไปทับอยู่กับอังคารเดิมในดวงเมือง นะครับเท่ากับว่า2เด้งเลยครับ2เด้งเลย อังคารตรีโกณกับเสาร์ ก็เป็นคู่ดาวเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ กี่เด้งเข้าไปแล้ว3เด้งเข้าไปแล้วนะ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยเสาร์จรนะตอนนี้นะครับก็โคจรตรีโกณ กับดาวมฤตยูเดิมของดวงเมืองนะครับ เสาร์ แปลว่าไฟ มฤตยูแปลว่าภัยอาเพศ เพราะฉะนั้น ข่าวที่เราเจอนะครับนะ โอ้โห เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ว่าพอมาดูในเกณฑ์ดาวเกณฑ์โหรแล้วปรากฏว่ามันเข้าล็อก ทุกมุมทุกแง่เลยนะครับ ก็ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่เราสังเกตว่านอกจากข่าวในเรื่องของรถบัสทัศนศึกษาแล้วเนี่ยมันยังมีข่าวในเรื่องระเบิดอื่นๆอีกนะเรื่องไฟอื่นๆอีกนะที่เป็นข่าวเล็กข่าวยิบข่าวย่อยอะที่มันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาแต่มันมีข่าวลักษณะนี้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไหนจะเป็นเรื่องข่าวเรื่องแบบความรุนแรงอีกนะครับนะความรุนแรงเกี่ยวกับการกระทำการแบบว่าฆาตกรรมกันอะไรแบบนี้มันก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าดาว3ดวงนี้นะครับก็คือเสาร์อังคารมฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวแห่งความรุนแรงนะครับเป็นดาวความรุนแรงเป็นดาวภัยอาเพศ เกี่ยวกับเรื่องไฟเรื่องลมพายุนะครับหรือเรื่องอาวุธเรื่องความรุนแรงนะครับอังคารเนี่ยแปลว่าดาวนักรบนะเพราะฉะนั้นอาวุธอังคารคืออาวุธนะครับเพราะนั้นเจอกับมฤตยูเนี่ยโหมันก็รุนแรงนะครับ นั่นแหละครับก็คือ จาก ความที่หมอแมนคิดว่าทำไมช่วงเนี้ยโอ้ประเทศเราเนี่ยดวงเมืองมันแปลกๆเนาะประเทศเราทำไมมันวุ่นวายจังมันดูวุ่นวายมันมีแบบเรื่องราวอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเนาะก็เลยมาเช็คดวงดาวดูก็เป็นที่มาของคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับว่าโอ้โหพอมาเช็คดวงดาวแล้วโอ้ มันลงล็อกนะครับเข้าล็อกเข้ามุมทุกอย่างหมดเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปกันนะครับว่า 3-4 อย่างที่หมอแมนมองเห็นในดวงเมืองในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ 1 ก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับขอเรียนย้ำกันอีกทีนะครับการออกมาพูดออกมาพยากรณ์ไม่ได้เป็นการมาตอกย้ำนะครับหรือซ้ำเติมพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่เป็นการนะครับมาบอกมาเตือนนะครับเผื่อใครที่ว่าเฮ้ยอยู่ใน พื้นที่นะครับที่สถานการณ์เนี่ย มันล่อแหลมนะฮะ เราจะได้ เตรียมตัวได้ทันนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับตัวหมอแมนเองก็เป็นผู้ที่เคยประสบ อุทกภัยมาแล้ว <laughs> ประสบภัยน้ำท่วมมาแล้วนะครับ5เมตรนะครับสมัยก่อนเนี่ยอยู่นิคมอุตสาหกรรม นวนคร นะครับแล้วจุดที่ท่วมเนี่ยเป็นจุดที่ท่วมเยอะที่สุดคือ5เมตรนะครับ บ้านหมอแมนนะครับคือ ตอนนั้นนะบ้านมี3ชั้น ชั้น1นี่มิดเลยมิดเพดานนะครับ เป็นหนึ่งในผู้ที่ประสบภัยมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มาพูดเล่นๆหรือมาซ้ำเติมนะครับอยากจะมาเตือนให้พวกเราพร้อมนะครับแล้วก็ ระมัดระวังกันนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับซึ่ง จุดที่น่าเป็นห่วงสุดคือหลัง 16 ตุลาคมนะครับช่วงระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับอันนี้คือเป็นช่วงเปราะบางเลยนะครับเป็นช่วงตึงเครียดเลยนะต้องระวัง ข้อที่2เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของสื่อ ข่าวต่างๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีข่าวที่เข้ามาแบบฉับพลันเลยนะครับแล้วก็ระวัง fake news ระวังข่าวที่ไม่จริงระวังข่าวปลอมระวังความเข้าใจหรือความคิดเห็นที่แบบผิดๆนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ ข้อ3เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของผู้นำนะครับ power ของผู้นำเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะนะ ทำอะไรได้ ถนัดถนีนักนะครับเรื่องของ power เรื่องของ การดำเนินงานอะไรต่างๆนะครับ มันจะยังติดขัดอยู่แน่นอนนะครับเราดูอย่างสมมติว่าเงินหมื่นเงินดิจิตอลนะครับนะก็จะสำเร็จไปเฟสแรกก็ยังมีส่วนที่โอนไม่ได้มั่งอะไรมั่งนะครับมันจะยังไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ เห็นไหมมันก็จะยังมีสิ่งที่ติดขัดอยู่นะครับแต่ว่าหลังวันที่16เนี่ยดาวอาทิตย์เข้าเล็งนะครับลัคนาดวงเมืองนะครับหลายๆอย่างนะครับการใช้อำนาจจะไหลลื่นมากขึ้นสามารถสั่งการได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับนี่คือเรื่องที่3ส่วนเรื่องที่4นะครับก็คือเรื่องของอุบัติเหตุภัยอาเพศต่างๆเรื่องนี้นะครับลืมบอกขอบเขตไปนะครับว่า ภัยอาเพศต่างๆเรื่องไฟเรื่องอุบัติเหตุเรื่องพายุเรื่องการใช้ความรุนแรงนะครับมันจะหนักในช่วงนี้นะในช่วงเดือนตุลาคมจะหนักที่สุดเลยแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับจะเบาลงจะปรับตัวดีขึ้นเฉพาะในแง่ของภัยเกี่ยวกับเรื่องไฟนะเรื่องไฟนะครับ เรื่องของ ความรุนแรงนะครับการใช้อาวุธอะไรพวกนี้นะครับนะข่าวตัวนี้มัน จะเบาลงหลังวันที่19นะครับหลังวันที่19แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายไปเลยนะมันจะเบาลงนะครับหลังวันที่19นะครับ19เนี่ยอังคารย้ายละนะก็จะเริ่มหายใจหายคอได้คล่องขึ้นนะครับเพราะนั้น4เรื่องหลักๆนะครับที่หมอแมนมองเห็นในดวงเมืองไทยของเรานะครับนะพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ ไม่ได้เป็นการทรงเจ้าเข้าทรงนะครับไม่ได้เปิดไพ่ นะครับแต่ตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับการพูดถึง ศาสตร์การพยากรณ์ มันไม่ได้เป็นการมา เปรียบเทียบนะครับวิชาอะไรยังไง เพียงแค่ว่าถ้าเกิดการเปิดไพ่เนี่ยหลายๆคนอาจจะเปิดแล้วแม่นมากๆนะครับนะ <laughs> แต่ว่าอย่างหมอแมนเนี่ยนะครับถ้าจะพูดให้ลึกซึ้งก็จะถนัดในเรื่องของดวงโหราศาสตร์ไทยมากกว่านะครับอันนี้ต้องบอกกันก่อนนะครับ นะหวังว่าเนื้อหา ในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับต่อพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับอะไรที่มันมีประโยชน์นะครับฟังแล้วสามารถที่จะไปเตรียมการนะครับไปเตรียมตัวเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันปลอดภัยได้ นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมาแบ่งปันกันนะครับอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เข้าท่าไม่เข้าทีมันดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือนะครับก็ปล่อยผ่านไปเนาะ ขอให้ทุกท่านนะครับนะ มีความสุขนะครับแล้วก็ มีความสบายใจปลอดภัยจากภยันอันตรายต่างๆทุกๆอย่างทุกๆเรื่องเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ